สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำปกคลิป YouTube อย่างง่ายเลยนะคะ ด้วยแอป KineMaster ค่ะทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ
เข้าแอปเลยค่ะ กดที่สร้างใหม่นะคะ อัตราส่วนหน้าจอที่เหมาะกับปกคลิปนะคะคือ 16:9 ค่ะ คลิกต่อไป จากนั้นนะคะให้ไปเลือกภาพที่เราจะทำเป็นปกนะคะ จากนั้นเลือกภาพที่เราจะนำมาทำเป็นปกนะคะ สมมุติเราเลือกภาพนี้นะคะ เราจะแนะเทคนิคการปลูกมะเขือเทศในกระถางกดเครื่องหมายกากบาทค่ะ โอเค สมมุติว่าเราพอใจอยากได้ภาพนี้เป็นภาพปกคลิปของเรานะคะ จากนั้นกดไปที่ layer ค่ะ เลือกตัวอักษรนะคะ พิมพ์เลยค่ะ กดตกลงนะคะ จากนั้นจะสังเกตเห็นว่ามีแถบคำสั่งนะคะ อยู่ทางด้านขวานะคะ เราสามารถแก้ไขข้อความของเราได้นะคะ เดี๋ยวเรามาขยายนะคะ ตัวหนังสือของเราก่อนโดยการลาก เห็นไหมคะ ลากปุ่มทางด้านมุมขวาล่างนะคะ เราสามารถย่อขยายได้ ตอนนี้เราขยายให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น ถ้าเราพิมพ์ผิดต้องการแก้ไขเราก็ไปคลิกตรงนี้เลยค่ะ แก้ไขจากนั้นกดตกลงนะคะ อยากจะเปลี่ยนฟอนต์ค่ะไปคลิกปุ่มนี้ เราสามารถเลือกฟอนต์เพิ่มนะคะ ที่ปุ่มร้านค้านะคะ ก็เข้าไปเลือกได้ ตอนนี้เราดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะใช้ฟอนต์ภาษาไทย ฟอนต์นี้ โอเค สมมุติว่าชอบอันนี้แล้วนะคะ อยากเปลี่ยนสี ไปที่ตรงนี้นะคะ เลือกสีค่ะ มะเขือเทศขอเป็นสีแดง จากนั้นเลื่อนแถบไปด้านล่างนะคะ เราจะเพิ่มขอบ เปิดค่ะ น้ำหนักขอบนะคะ แถบด้านล่างสังเกตดูนะคะ เราสามารถเลื่อนน้ำหนักได้นะคะ ชอบแบบไหนนะคะ เปลี่ยนสีขอบได้ค่ะ คลิกเข้าไปดูเลยขอบขาวเป็นยังไงสมมุติเราพอใจขอบสีขาว อยากปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมก็ย้อนกลับไปได้ หรือกด เครื่องหมายถูกนะคะ เมื่อพอใจแล้ว ตอนนี้เราอยากได้แถบพื้นหลังนะคะ คลิกตรงนี้นะคะ กดเปิดค่ะ เปลี่ยนแถบสีด้านหลังได้นะคะ ย่อขยายได้ หรืออยากให้แถบเนี่ยเต็มพื้นที่ เราก็กดตรงนี้เลยค่ะ พื้นหลังกว้างเต็มพื้นที่ เราย่อขนาดตัวหนังสือแถบสีพื้นหลังก็จะเล็กลงไปด้วยนะคะ แล้วแต่เรานะ สมมุติว่าเป็นตัวหนังสือแรกเราอยากจะให้ แถบ ข้อความใหญ่ขึ้นมานิดนึงก็ได้นะคะ คราวนี้ เราสามารถปรับแถบด้านหลังนะคะ ไปตรงนี้นะคะ เราสามารถปรับความโปร่งใสของแถบได้ด้วยนะคะ ก็ลองเล่นดูนะคะ มีความรู้สึกว่าตัวหนังสือเล็กไปแล้วก็เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนฟอนต์ ขอเปลี่ยนฟอนต์เป็น ตัวใหญ่ๆนิดนึง โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปเพิ่ม ข้อความนะคะ ก็ไปที่ layer เหมือนเดิม ไปที่ตัวอักษรค่ะ เปลี่ยนฟอนต์ ขยายดูนะคะ เป็นสีอะไรดี ลองขอบ ดำได้ไหม จะมาวางตรงนี้ค่ะ ได้ไหม ปลูกมะเขือเทศในกระถาง อ่านออกไหม ฟอนต์ของเรา ไม่พอใจก็เข้าไปเปลี่ยน ตัวนี้ก็ได้ โอเค ปรับขนาดให้เล็กลงอีก โอเค สังเกตดูนะคะ ถ้าเราอยากจะแก้ไขข้อความอันไหนนะคะ เราก็ไปคลิกตรง ข้อความได้เลยนะคะ ก็จะมีแถบเครื่องมือขึ้นมา หรือจะไปคลิกที่แถบด้านล่างสีเหลืองก็ได้นะคะ ได้เหมือนกันก็จะมีแถบคำสั่งขึ้นมานะคะ เมื่อพึงพอใจแล้วเราก็กดพื้นที่ว่างๆข้างล่าง หรือว่าไปคลิกเครื่องหมายถูกก็ได้นะคะ โอเค จากนั้นเราอยากเพิ่มอะไรอีก อยากเพิ่มข้อความอีกนะคะ เราก็เลือกนะคะที่เราพอใจ สมมุติว่าชอบอันนี้ โอเค สมมุติว่าทุกคนพอใจแล้วกับปกของเรานะคะที่เราทำไว้พอใจแล้วจะเพิ่ม จะอะไรก็ทำได้นะคะ แล้วแต่ความชอบ อยากขยับตัวหนังสือไปอีกนิดนึงโอเค สมมุติว่าเราพึงพอใจแล้วนะคะสำหรับภาพนี้ จากนั้นทุกคนสังเกตปุ่มด้านซ้ายมือนะคะ ให้กดเข้าไปเลยค่ะ เห็นแถบเมนูจับภาพและบันทึกไหมคะ กดเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ภาพของเรา ภาพปกคลิป YouTube ค่ะ ลองไปฝึกทำกันดูนะคะทุกคนง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดถูกใจและติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ